สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลสามทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซื้อหมีน่าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราซื้อนะคะจะมีคำอวยพรในวันปีใหม่มาฝากนักเรียนกันด้วยนะคะอ่าจะมีอยู่สองคำอวยพรนะคะที่เราซื้อนำมาให้นักเรียนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ เราซื้อขอทบทวนประโยคของครั้งที่แล้วก่อนค่ะนักเรียนจำได้ไหมคะว่า ครั้งที่แล้วค่ะนักเรียนอ่าเรียนประโยคประโยคว่าอะไรบ้างคะ ประโยคที่ออกเสียงว่า这是马อ่า这是马ที่แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่านี่คือม้านั่นเองนะคะ และ这是鹿这是鹿แปลว่านี่คือกวางนั่นเองค่ะอ่าทีนี้นะคะอ่าจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ คือให้นักเรียนนะคะได้ฝึกออกเสียงคำศัพท์และประโยคสั้นๆได้ตามหลักการออกเสียงนั่นเองค่ะนักเรียนคะนักเรียนคะอีกไม่กี่วันนี้นะคะ ก็จะถึงในวันปีใหม่แล้วค่ะอ่าวันปีใหม่นั่นเองนะคะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ วันปีใหม่นะคะ จัดตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกๆปีนั่นเองนะคะอ่าอย่างที่เราซื้อได้พูดไปต้นคลิปนะคะ ว่าวันนี้นะคะจะมีคำอวยพรในวันปีใหม่นะคะ แต่เป็นภาษาจีนให้นักเรียนกันนะคะ นักเรียนค่ะ มาดูคำอวยพรประโยคนี้กันนะคะ ประโยคนี้ค่ะจะแปลว่า ขอให้มีความสุขนั่นเองค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ ในภาษาจีนนะคะ พูดออกเสียงว่าจู้หนีซิ่งฝู จู้หนีซิ่งฝู ออกเสียงสี่ครั้งสี่พยางค์ตัวอักษรจีนก็จะมีสี่ตัวนั่นเองนะคะ ดังตัวอักษรจีนที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าของเราซื้อนะคะจู้หนีซิ่งฝู จู้หนีซิ่งฝูอ่าแปลว่าขอให้มีความสุขนั่นเองค่ะนักเรียนค่ะเดี๋ยวนักเรียนนะคะ ลองฝึกออกเสียงอ่าตามหลักซื้อนะคะจู้หนีซิ่งฝู อีกครั้งหนึ่งค่ะ再说一遍祝你幸福เยี่ยมมากค่ะ非常好อีกหนึ่งอีกหนึ่งคำอวยพรนะคะคำนี้ค่ะ ที่แปลว่าขอให้โชคดีค่ะนักเรียนค่ะ เมื่อกี้นะคะ แปลว่าขอให้มีความสุขนะคะ และคำนี้นะคะคือคำว่าขอให้โชคดีนั่นเองค่ะ ออกเสียงว่าจู้หนีเหายุ่น จู้หนีเหายุ่นอ่าแปลว่าขอให้โชคดีนั่นเองค่ะ ตัวอักษรจีนจะมีสี่ตัวนะคะ เพราะว่าออกเสียงสี่ครั้งนั่นเองนะคะจู้หนีเหายุ่นอ่าจู้หนีเหายุ่นนะคะ ตัวอักษรจีนจะขึ้นอยู่ด้านหน้าของเราซื้อนะคะ นักเรียนออกฝึกออกเสียงประโยคนี้ตามเราซื้อนะคะจู้หนีเหายุ่น อีกครั้งหนึ่งค่ะ再说一遍祝你好运เยี่ยมมากค่ะนักเรียนค่ะ祝你好运แปลว่าขอให้โชคดีนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะมีสองคำอวยพรนะคะ มีคำแรกที่แปลว่าขอให้มีความสุขก็คือ祝你幸福นั่นเองนะคะ และอีกคำหนึ่งค่ะก็คือ祝你好运แปลว่าอะไรนะคะ ขอให้โชคดีนั่นเองนะคะ ในสองประโยคนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถนำไปอวยพรให้กับผู้คนที่เรารักได้นะคะ ในวันปีใหม่นั่นเองค่ะ ใช้คำว่า祝你幸福ที่แปลว่าขอให้มีความสุขนะคะ และอีกคำหนึ่งค่ะ祝你好运แปลว่าขอให้โชคดีนั่นเองนะคะ มีสองประโยคให้นักเรียนได้เลือกเอานำไปอวยพรนะคะ ให้กับผู้คนในวันปีใหม่นั่นเองค่ะอ่าแล้ววันนี้นะคะงานที่เราซื้อให้นักเรียนได้พูดนะคะ จะเป็นอีกคำหนึ่งค่ะคำนี้ค่ะ新年快乐อ่านักเรียนเคยได้ยินไหมคะ新年快乐新年快乐แปลว่าสุขสันต์วันปีใหม่นั่นเองค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ พูดออกเสียงว่า新年快乐อ่า新年快乐แปลว่าสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ นักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อนะคะ新年快乐อีกครั้งหนึ่งค่ะ再说一遍新年快乐เยี่ยมมากค่ะ新年快乐แปลว่าสุขสันต์วันปีใหม่นั่นเองนะคะเดี๋ยวนักเรียนนะคะพูดอ่าเป็นการบ้านนะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปนะคะฝึกพูดประโยคภาษาจีนนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าต้นคลิปนักเรียนต้องพูดว่า你好老师我叫ตามด้วยชื่อเล่นของนักเรียนนะคะ จากนั้นค่ะพูดแบบนี้นะคะ新年快乐สุขสันต์วันปีใหม่นั่นเองนะคะ จากนั้นพูดปิดท้ายคลิปด้วยนะคะว่า谢谢老师หรือว่า再见老师นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเหล่าซือก็มีคำอวยพรมาฝากนักเรียนเพียงแค่นี้นักเรียนอย่าลืมนำคำอวยพรไปใช้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราซื้อขอให้นักเรียนมีความสุขในวันปีใหม่ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้再见ค่ะ新年快乐。